สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดที่สองของเส้นทางตามรอยกินถั่วแล้วนะคะ วัดปลาไหลค่ะ วัดปลาไหล ท่านผู้ชมนึกถึงอะไรคะสำหรับพี่ติ๋วเนี่ยนึกถึงปลาไหลที่เป็นตัวปลาไหลที่ชอบผัดเผ็ดนะคะ เอ๊ะแต่ใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้ ต้องถามผู้รู้ว่าค่ะ สวัสดีค่ะท่านประธานโหน่งปลาไหล
ครับผม
ชื่อวัดมาจากอะไร
สมัยก่อนเนี่ยแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยจะสร้างวัดไว้อยู่ริมน้ำเจ้าพระยาส่วนมากเลยทุกวัดทุกวัดคราวนี้หน้าน้ำน้ำก็จะไหลเข้าตามบางตามซอยที่เขาเรียกทางควายลงไปอาบน้ำคนลงไปอาบน้ำเรียกบางบ้านที่อาศัยอยู่ตามริมแม่น้ำก็จะใช้เครื่องมือจับปลาเนี่ยไปจับปลาฝึกปลาพวกนี้ปลาเบญจพรรณที่อยู่ในแม่น้ำเจ้าพระยาที่มันไหลเข้ามามันชุมจัดไหลเข้ามาในบางก็จับมาทำอาหารกันสืบทอดมาตรงนั้นตรงนี้ก็เป็นที่เนินสูง
อืม ค่ะ ค่ะ อ่า อื ม อ๋อ
สูงวัดนี่สูงกว่าพื้นที่อื่น
ค่ะ
เขาก็จะเรียกตรงนี้ว่า เรียกตามปากขานกันมาตั้งแต่สมัยก่อนวัดปลาไหล
ข้างหลังก็คือเป็นโบสถ์
ข้างหลังเราก็คือวิหารเก่าไม่ใช่โบสถ์
ไม่เป็น ไม่ใช่โบสถ์เหรอคะ
เป็นวิหารเก่าครับวิหารที่
อ๋อค่ะ
สมัยโบราณ
ค่ะ
ไม่รู้ว่าอยู่ในสมัย
ค่ะ
ของสมัยใดนะครับเป็นวิหารโบราณที่มีความเชื่อว่า
ค่ะ ค่ะ
มีพระอยู่ในนี้จำนวนมากพระที่ใช้ปั้นนะครับแล้วก็จะมีองค์หน้าสุด
ค่ะ ค่ะ
ที่เชื่อกันสร้างเป็นกุศโลบายว่าเป็นพระกินคน
อ๋อ
ว่าเนนมานอนในนี้แล้วก็เนนนั้นได้หายสาบสูญไปถูกพระกินคนกิน
อ๋อเหรอคะ ค่ะ
แล้วเขาก็นำ ตะปูไปตอกปากพระไว้สมัยก่อนนะ
ค่ะ ค่ะ
ว่าไม่ให้กินคนแล้วก็มีม้าอยู่หนึ่งตัว
อ๋อ
ม้านี่จะวาดอยู่ที่ฝาผนัง
ค่ะ
บางคนก็ เคยเล่าว่าเห็นว่าม้าเนี่ยไปกินข้าวโพดกินผลไม้ที่เกษตรกรปลูกไว้
โอ้โห ออกไปจากออกจากวิหารไปแล้ว
ออกจาก ออกจากวิหารไป
เป็นจุดหนึ่งเนาะ
ใช่
ที่น่าจะเป็นดึงดูดกันให้คนอยากมาดูว่าไอ้ที่เขาว่ากันว่ามีพระกินคนน่ะอยู่ตรงไหน
ครับข้างในนี้ครับ
อยู่ในนี้ค่ะ
ผมก็เมื่อก่อนกลัวครับ
ค่ะ เออ
ตอนเป็นเด็กก็ไปเรียนโรงเรียนตรงนี้
เออ
ก็จะถือกระเป๋าเดินผ่านจะหลบไปนู้นหลวงพ่อพระครูบัวโชติยาโนว่าเป็นพระทางการแพทย์วิชาแขนหักท่านก็เสกน้ำมนต์เป่าเพียง
เคารพ ทางการแพทย์ อืม อืมเป็นที่เคารพนับถือเป็นผู้ช่วยเหลือ
เสกน้ำมนต์ใช่ ช่วยเหลือ
ชาวบ้านเนาะก็ได้รับความเคารพ
เป็นเป็นพระทางการแพทย์
ของหลวงพ่อบัวใช่ไหมคะที่
หลวงพ่อบัวใช่ครับ
ที่ประธานบอกเมื่อสักครู่
ใช่อดีตเจ้าวาดวัดประหลัด
โอ้โหที่ว่าเก่งชำนาญในเรื่องของรักษา
ทางการแพทย์
ทางการแพทย์โอ้โหแล้วท่านได้ถ่ายทอดให้ใครบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ
ไม่ไม่ไม่ทันได้ถ่ายทอดแล้วท่านป่วยแล้วก็เสียชีวิตไปเมื่อประมาณปีสองพันห้าร้อยสิบ
ไม่ทันเลย เหรอคะ อ๋อ
แล้วก็เก็บร่างไว้ใส่มาทำการฌาปนกิจในปีสองพันห้าร้อยสิบสอง
อืม โอ้โหสองปีนะคะก็
โอ้คนแน่นวัดเลย
อืมเป็นศูนย์รวมจิตจิตใจอีกแล้ว
เป็นที่เคารพนับถือของคนในจังหวัดอำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีจะรู้จักกันแทบหมดถ้าบอกชื่อว่าหลวงพ่อบัวหลวงพ่อบัวนี่ดังมาก
นะคะ โอ้ทั้งอำเภอเลย หลวงพ่อบัววัดปลาไหลเนี่ยทุกคนจะรู้จักเลยอืมค่ะเป็นบุญจังเลยค่ะที่ได้มา
หลวงพ่อบัววัดปลาไหลดังมาก
สักการะท่านในวันนี้นะคะ
แล้วก็จะมีความเชื่อในเรื่องการบนบานศาลกล่าวเช่นกัน
ค่ะ อ๋อ
ครับก็จะมาบนสมัยผมเด็กๆก็จะบนแล้วก็มีหนังแก้บน
อืม
มีลิเกแก้บนแต่เขาเขาก็จะเล่าต่อกันมาว่าหลวงพ่อเนี่ยชอบโขน
อ๋อค่ะ
ชอบโขนสดชอบนาฏศิลป์โขนสด
อืม อืม
แล้วก็เรื่องเครื่องเส้นก็จะเป็นพวกขนม เขาเรียกขนมไอ้ ขนมหม้อแกง
อ๋อ
ขนมหม้อแกงถั่วขนมหม้อแกงแป้งแล้วก็
อืม
ขนมเปียก
อื
ข้าวเหนียวเปียกลำไยอะไรเงี้ย
ม ต้องจำไว้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวข้างหลังจะ
ข้าวเหนียวเปียกลำไย
อ่าฮะหม้อแกง
แล้วก็ขนมหม้อแกงแห้งขนมหม้อแกงถั่วอะไรเงี้ย
อืม
ท่านก็ชอบฉันคนก็จะมาแก้บนกันทุกวันนะแค่รูปนี้อยู่ที่ประมาณสามถึงสี่หมื่น
อ่า
ไม่เลี่ยมทองนะ
ค่ะแล้วชาวบ้านแถวเนี้ยนะ
ห้ามบนอย่างเดียวนะพี่ติ๋วห้ามบนทหาร
อ้าวเหรอ
บนแล้วได้เป็นเลย
อ้าว
เพราะท่านเป็นทหารท่าน
เดี๋ยวปีหน้าในรายละเอียดต่างๆเราก็จะเจาะแต่ละวัดให้ท่านดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ครับกินถั่วไหว้พระ
นะไหว้พระไปกินถั่วไปเออ
ไหว้พระไปกินถั่วไปหรือว่าจะกินถั่วไหว้พระได้ด้วยทั้งสองอย่างครับปีหน้าเราจะ
กินถั่วไปเออดีจังเลย กินไหว้พระด้วย <laughs> นะคะ ค่ะ
ร่วมกันนะครับมาเที่ยวด้วย
ได้ค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปวัดที่สาม
ครับไปวัดที่สามไปดูพระทองคำที่วัดดอกไม้กันครับ
นะคะ อืม นี่ค่ะท่านผู้ชม
พระพุทธรูปทองคำนะครับที่วัดดอกไม้ครับโอเคครับ
ค่ะ ค่ะไปกันค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ